สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาอีกแล้วเนาะพี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีพิจิกว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็แต่ก่อนอื่นเลยพี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะแล้วใครที่แชร์ให้พี่ดาพี่ดาก็ขอให้รวยรวยทุกคนเลยนะคะ แล้วก็อยากได้ อะไรดีๆในชีวิตประสบความสำเร็จทุกคนเลย แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์พี่ดาเยอะๆด้วยนะคะ แล้วพี่ดาจะได้รู้ว่า มีน้องๆพี่ๆทุกคนนะคะ ติดตามพี่ดาเยอะไหมนะคะ แล้วก็อย่าลืมฟังให้จบคลิปด้วยนะคะ ต้องมีส่วนร่วมกับพี่ดางั้นพี่ดาไม่มีกำลังใจในการทำงานเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่พี่ดาจะพูดถึงนะคะ ในวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการงานอันดับที่1เลย การงานของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะ การงานก็จะได้ผู้ใหญ่สนับสนุนผู้ใหญ่ที่ผิวขาวๆนะคะ จะสนับสนุนการงานที่ดีหรือใครที่ทำงานต่างประเทศ หรือว่า ทำงานกับบริษัทต่างประเทศนะคะ เจ้านายก็สนับสนุนดีนะคะ ในเดือน ประจำเดือนมีนาคมนี้แล้วสำหรับท่านใดที่มีหุ้นส่วนหรืออะไรเป็นชาวต่างประเทศนะ ก็จะมีโปรเจกต์อะไรใหญ่ ๆ เข้ามานะคะ อย่าลืมท่านใดที่กำลัง ดูงานนะคะกำลังจะเปลี่ยนงานใหม่ให้ไปสมัครบริษัทต่างประเทศนะคะ คุณจะได้งานที่ถูกใจนะคะ หรือว่าไปสมัครงานที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ ถ้ามีคนขาวๆนะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่ของคุณมีอำนาจเหนือกว่าคุณนะคะเขาจะตัดสินใจในการที่รับ คุณเป็นคนแรกเลยนะคะ แล้วต่อมาคือเรื่องโชคลาภการเงิน โชคลาภการเงินนะคะ จะได้มาจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงจะนำโชคนำลาภมาให้ท่านนะคะ ทุกๆท่านอย่าลืมนะคะ แล้วก็ ใครที่ ชอบเสี่ยงโชคนะคะ คนที่จะนำโชคนำลาภมาให้ก็คือเป็นผู้หญิงเช่นเดียวกัน นะคะ จะนำโชคนำลาภมาให้ท่าน แล้วก็ กำลังจะไปทำอะไรลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะมีคนหนุนนำที่ดีนะคะสำหรับโชคลาภการเงิน แล้วต่อมาคือเรื่องเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องจุกจิกใจมั่งนะคะ แต่ความรักช่วงนี้ถือว่าโอ้โหแบบ หอมกรุ่นนะคะทำอะไรก็ เราขอเงินขอทองแฟนหรืออะไรนะคะหรือเพศตรงข้ามที่เราคบหาดูใจ ก็จะช่วยทำการสนับสนุนที่ดีมากนะคะสำหรับเดือนนี้ แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายเดี๋ยวพี่ดายังพูดไม่จบนะคะ เรื่องความรักเนี่ยสำหรับท่านที่เป็นโสดนะคะ เป็นโสดมานานแล้วอาจจะเจอคนที่ถูกใจเพื่อนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ได้พบ กันมานานมากนะคะ พอมาคุยกันจะ spark กันได้เร็วมาก หรือว่าไปทำบุญไหว้พระที่ไหนนะคะ อาจจะเจอคนที่เราถูกใจนะคะ รู้ใจนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับท่านที่เป็นโสดมีสิทธิ์เทเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเรื่องสุขภาพร่างกายต่อมา สุขภาพร่างกายรู้สึกว่าเราเศร้าใจยังบอกไม่ถูกเศร้าใจเรื่องอะไรเรื่องคนในครอบครัวนะคะ จะทำเรื่องจุกจิกใจให้พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยนะคะสำหรับเดือนนี้ แล้วก็บริวารลูกน้องอาจจะดื้อดื้อแบบไม่โฉงฉางดื้อแบบเงียบๆทำให้เรากดดันรู้สึกเดือนนี้เรามีเรื่องกดดันมากมายเลย สำหรับสุขภาพร่างกายก็คือเอาง่ายๆว่าก็มีเรื่องจุกจิกใจแหละเนาะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับช่องท้องนะคะเข่า ขาหลังนะคะพวกนี้จะมีปัญหาแต่ไม่ได้ร้ายแรงนะถ้ามันมีปัญหาอะไรปวดท้องลำไส้อักเสบหรืออะไรไปพบแพทย์เดี๋ยวได้ยาเราก็ดีขึ้นนะคะอย่าลืมนะคะ กดแชร์ให้พี่ดาด้วยนะคะแล้วก็กดคอมเมนต์ให้พี่ดาเยอะๆเนาะเดี๋ยวพี่ดาจะมีคลิปหน้ามานำเสนอทุกๆเดือนติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ